วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นข่าวที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้เลยนะคะ ก็คือเรื่องของ ลิซ่า BLACKPINK ออกมาเปิดเผยนะคะ โดยทาง YG เนี่ยก็ ยอมรับแล้วค่ะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ลิซ่าติดโควิดนะคะ แต่ว่าสมาชิกคนอื่นๆเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการตรวจ เมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาเห็นนักข่าวไปถามนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะน้องพลอยว่าอยากจะให้กำลังใจลิซ่าติดโควิดไหมนะคะ ซึ่งท่านนายกก็บอกว่าก็ให้กำลังใจเหมือนกันนั่นแหละนะคะ ก็ให้กำลังใจคนไทยที่ติดโควิดอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับลิซ่า ตอนนี้เนี่ยคนก็มีการติดแฮชแท็กนะคะ เกี่ยวกับลิซ่าใน Twitter ค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของลิซ่าติดโควิด แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องนี้ที่เป็นข่าวใหญ่แล้วเนี่ย อีกข่าวใหญ่ในบ้านเราใช่ไหมคะ น้องพลอยก็คือการที่ Apple มีการส่งข้อความมาเตือนในอีเมลของนักวิชาการ แล้วก็นักกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการถูกเรียกว่าถูกแทรกแซงได้ไหมคะ
ค่ะ เขาใช้คำว่าสอดแนมนะคะ โดยคำที่เขาใช้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น attacker เนาะ เป็นคนที่โจมตีโดยมี state sponsor ค่ะ ก็คือเป็นผู้โจมตีที่ได้รับการสนับสนุนโดยรัฐเนาะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นใครมาจากไหน หรือว่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐเนี่ยเป็นรัฐไหนนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีนักวิชาการหลายท่านนะคะ มีนักกิจกรรมที่ออกมาเปิดเผยเหมือนกันว่าโดนส่งอีเมลจาก Apple มาลักษณะนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าไปดูเวลาเนี่ย พี่สังเกตว่าจะส่งมาในช่วงเวลาตีสี่นะคะ ตอนแรกเนี่ยเราก็พยายามจะติดต่อไปที่คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ด้วย
ค่ะ
แต่ว่าคือท่านก็บอกว่าขอหาข้อมูลก่อนนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากนี้จะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านหรือเปล่านะคะ จะได้ถามถึงประเด็นนี้นะคะ อยากทราบความชัดเจนเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ไหมยังไงเกี่ยวกับการเข้ามาสอดแนมของทางภาครัฐ ซึ่งปกติแล้ว Apple เนี่ยอย่างที่เราทราบว่าเรื่องของ privacy นะคะ ก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะ sensitive แล้วก็เป็นประเด็นที่ Apple เขาให้ความสำคัญเนาะ เพราะฉะนั้นการส่งอีเมลเข้ามาเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเป็นอีเมลปลอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของ Apple ด้วยเนาะ กับหน่วยงานก็คือ สปายแวร์ที่ชื่อว่า Pegasus ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพูดตรงนี้แล้วมันจะยาวเนาะคุณผู้ชม รอฟังข่าวเต็มๆดีกว่า พลอยก็ไปสืบค้นมาเนาะว่าสปายแวร์ตัวนี้มีความสำคัญยังไงกับบริบทการเมืองโลก เดี๋ยวรอฟังกันค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปอัปเดตสถานการณ์โควิด-19 วันนี้กันก่อนนะคะ สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้เนี่ย ก็มีผู้ที่ติดเชื้อนะคะ อยู่ที่ 5,857 รายค่ะ ขณะที่ผู้เสียชีวิตก็ยังอยู่ที่ 55 รายนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์เนี่ยยังคงทรงๆอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ทยอยฉีดวัคซีนเพิ่มต่อเนื่องนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเห็นว่าตัวเลขเนี่ยลดลงนะคะ อยู่ที่ 509 โดสนะคะ แต่ว่าตัวเลขสะสมตอนนี้การฉีดของเราเนี่ยก็เป็นไปตามเป้านะคะ น้องพลอยอยู่ที่กว่า
ค่ะ
90 ล้านโดสแล้ว ซึ่งคุณอนุทินก็บอกว่าตอนนี้คือที่เห็นว่าฉีดได้ช้าลงเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องของประสิทธิภาพนะคะ หรือว่า capacity ที่เรารับได้ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเรารับได้อยู่ที่ 1 ล้านโดสต่อวันเลย แต่ว่าที่ฉีดไม่ได้ก็เนื่องจากว่ามีบางคนใช่ไหมคะที่รอวัคซีนที่ตัวเองจ่ายเงินไปแล้วนะคะ รอไฟเซอร์ รอโมเดอร์นานะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ที่อาจจะเข้าไม่ถึงข้อมูลข่าวสาร อยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็เลยยังไม่ได้รับวัคซีน ตรงนี้ก็ให้หน่วยงานที่ทำงานกับชุมชนเนี่ยเข้าไปดู แต่ว่าสำหรับใครที่รอรับวัคซีนทางเลือก คุณอนุทินวันนี้เป็นประเด็นเหมือนกัน แล้วคนก็พูดถึงกันเยอะ เพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยบอกว่าก็ให้ทิ้งสิทธิ์วัคซีนเดิมที่จ่ายเงินไปแล้วเนี่ย แล้วก็มารับของรัฐก่อนก็ได้ ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็เลยไปถามค่ะว่า
อืม
อ้าว แล้วแบบนี้คือรัฐจะช่วยเหลือในเรื่องของเงินไหมที่อาจจะชำระไปแล้วนะคะ ก็คนหนึ่งก็เป็นพันอยู่เหมือนกันนะคะ คุณอนุทินก็บอกว่าตรงนี้รัฐไม่ได้ดูแลนะคะ ไม่ได้เป็นคนเจรจาให้ก็ต้องไปเจรจากับทางโรงพยาบาลกันเอง ตอนนี้ก็เลยต้องเป็นประเด็นที่คนเนี่ยพูดถึงกันเยอะเหมือนกันสำหรับสิ่งที่คุณอนุทินออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
อืม
ซึ่งคนก็รู้สึกว่าแล้วแบบนี้คือเหมือนกับก่อนหน้านี้มันไม่มีความชัดเจนนี่เรื่องไทม์ไลน์วัคซีนใช่ไหมคะ คนก็เลยต้องไปหาวัคซีนทางเลือก แต่ว่าตอนนี้พออยู่ดีๆมีวัคซีนเข้ามาแล้วเนี่ยปรากฏว่าวัคซีนทางเลือกก็ยังไม่ถึงคิวก็มีเหมือนกัน แล้วสุดท้ายภาครัฐก็อาจจะไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลยหรือเปล่า คนที่เขาเสียเงินไปอย่างบางคนเนี่ย1ครอบครัวก็มีหลายคนใช่ไหมคะ ก็เสียไปหลักหมื่นเนาะ จะให้เลยเนี่ยเราไม่ได้อะไรคืน เขาก็อาจจะรู้สึกว่าอยากให้ภาครัฐเข้ามาดูแลเข้ามารับผิดชอบตรงนี้นิดนึงค่ะ
อืมค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะก็มีหนังสือออกมาจากองค์การเภสัชด้วยค่ะว่าวัคซีนโมเดอร์นาล็อตต่อมานะคะที่มีการสั่งไปทางด้านขององค์การเภสัชและโรงพยาบาลเอกชนต่างๆกำลังจะถึงไทยแล้วนะคะหลังจากนี้พอมาถึงไทยแล้วอีกล้านกว่าโดสเนี่ยนะคะก็จะถูกกระจายไปตามโรงพยาบาลต่างๆตามสัดส่วนที่มีการจัดแจงกันค่ะ นี่นะคะก็เป็นเรื่องของความที่สรุปแล้ววัคซีนในมือเนี่ยจะปล่อยไปดีหรือเปล่าแต่ว่ารอฉีดตามที่จองไว้ตามโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าจะปล่อยไปฉีดของภาครัฐที่เริ่มมีวัคซีน mRNA ฉีดให้ฟรีแล้วเนาะ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวพาไปอัปเดตนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับลิซ่าละกันนะคะ น้องพลอย ตอนนี้เนี่ยทางต้นสังกัดนะคะ ก็คือ YG เนี่ยออกมาแถลงการแบบ Official แล้วนะคะ ว่าสรุปแล้วเนี่ยตอนนี้ลิซ่าติดเชื้อโควิด-19 จริงๆค่ะ ส่วนอีก3คนนะคะ ก็ยังอยู่ระหว่างการรอผลตรวจนะคะ โดยทาง YG เนี่ยออกมาโพสต์ค่ะ รายงานระบุนะคะ บอกว่าสวัสดีพวกเราคือ YG Entertainment เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 24 พฤศจิกายน ลิซ่า BLACKPINK ได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อโควิด-19 ขณะที่สมาชิกท่านอื่นอีก 3 คนก็คือ เจนนี่ โรเซ่ แล้วก็จีซู ยังคงไม่ได้ถูกจัดเป็นบุคคลใกล้ชิดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจหาเชื้อแบบ PCR ในทันทีค่ะ หลังจากที่รู้ข่าวของลิซ่าแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็รอผลของทีมงานอยู่นะคะ ทีมงานก็มีการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ถูกต้องนะคะ โดยมีการใช้มาตรการที่เข้มงวดตามมาตรฐานของหน่วยงานสาธารณสุขค่ะ YG บอกด้วยนะคะว่าเราจะไม่หยุดที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่และให้ความสำคัญกับสุขภาพของศิลปินและทีมงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรจะรีบรายงานให้ทราบอีกครั้งโดยเร็วค่ะ ภายหลังจากที่สื่อได้ออกมารายงานข่าวดังกล่าวนะคะ บรรดาแฟนคลับ BLINK ทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยก็ออกมาให้กำลังใจลิซ่ากันยกใหญ่เลยนะคะ มีการไปคอมเมนต์ใน Instagram นะคะ แล้วก็มีการติด #GetWellSoonLisa นะคะ ขึ้นอันดับ1ในทันทีเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยก็คือว่าทางสมาชิก BLACKPINK เขาเพิ่งจะมีการโพสต์รูปภาพใน IG Story นะคะ เป็นการไปเจอกันของทั้ง4คนค่ะน้องพลอย ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นภาพที่
ค่ะ
current หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นภาพเก่านะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอน่าจะอีกไม่นานนี้น่าจะมีการยืนยันของสมาชิกที่เหลืออีก3คนนะคะ ว่าติดเชื้อโควิดเหมือนกับลิซ่าหรือเปล่าค่ะ
ค่ะแฟนๆก็ติดตามกันต่อไปนะคะมาดูเรื่องของคลัสเตอร์ต่างๆที่เกิดขึ้นหลังช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังที่เปิดประเทศแล้วนะคะห้างร้านต่างๆก็เปิดตามเกือบจะปกติแล้วโดยเฉพาะโรงเรียนค่ะก็หลายแห่งก็มีการเปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่กอย่าแล้วก็มีการพบคลัสเต่อร์ใหม่ทั้งคลัสเตอร์จริงคลัสเตอร์ลือเต็มไปหมดเลยมาดูรายละเอียดตรงนี้กันค่ะ
ใช ค่ะ ก็คือจริงๆเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับว่าร้านอาหารน่ะเขาเริ่มเปิดกันแล้วถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดน้องพลอยลองจินตนาการว่าตัวเองเป็นเจ้าของร้านเนาะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมีคนมาติดเชื้อที่ร้านหรือพนักงานติดเชื้อที่ร้านเนี่ยน้องพลอยจะกล้าออกมายอมรับหรือเปล่าว่าร้านเรามีคนติดเชื้อโควิดอยากจะให้คนที่มาร้านเราเนี่ยกักตัว อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่พูดในมุมผู้ประกอบการเขาก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของยอดขาย แล้วก็ต้องปิดร้านอีก ทำความสะอาดอีกอะไรหลังจากเนี้ยนะคะ อันนี้แหละมันก็เลยทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวลือเหมือนกันว่าร้านนั้นติดโควิด ร้านนี้ติดโควิด จุดนั้นจุดนี้ติดโควิดนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีข่าวลือ มีข่าวจริงออกมาต่อเนื่องเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันในแต่ละพื้นที่ อย่างที่ลำปางเนี่ยนะคะ วันนี้ค่ะมีการสั่งปิดด่วนนะคะ เป็นโรงเรียนอนุบาลแจ้ห่มค่ะที่ลำปาง หลังจากที่ไปพบนะคะว่าน้องอนุบาล3เท่านั้นเองค่ะติดเชื้อโควิด ซึ่งตรวจสอบนะคะ พบว่ามาจากวงคลัสเตอร์คนขับรถโรงพยาบาล ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาติดถึงน้องได้ยังไง เดี๋ยวเราไปอ่านกันต่อในรายละเอียดนะคะ
อืมค่ะ
รายงานนี้เนี่ยได้รับทราบมาค่ะเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน โรงเรียนอนุบาลแจ้ห่มค่ะ จังหวัดลำปางก็มีการประกาศปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษ 7 วันเพื่อเฝ้าระวังหลังจากที่ไปเจอว่าน้องอนุบาล 3 เนี่ยติดเชื้อ 1 รายนะคะ เนื่องจากสัมผัสใกล้ชิดกับคุณพ่อคุณแม่ที่ไปติดเชื้อมาก่อนหน้านี้
อืม
ซึ่งเด็กนักเรียนรายนี้เนี่ยมาโรงเรียนค่ะ แล้วก็หลังจากเลิกเรียนเนี่ยได้ไปเรียนพิเศษกับครู บุคลากรและนักเรียน ห้องเรียนชั้นอื่นๆอีก 50 คนนะคะ สำหรับการติดเชื้อในพื้นที่อำเภอแจ้ห่มค่ะ
ค่ะ
ก็ลามไปสู่เด็กนักเรียนในครั้งนี้ เกิดจากคลัสเตอร์การพบพนักงานขับรถของโรงพยาบาลที่พบผู้ป่วยติดเชื้อรายแรกนะคะ เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ต่อมาเนี่ยก็เลยกระจายกลายเป็นคลัสเตอร์นะคะ แล้วก็พบผู้ป่วยเพิ่มอีกหลายรายที่เกี่ยวข้องอยู่ในวงคลัสเตอร์นี้ น้องเนี่ยไม่น่าจะได้ไปใกล้ชิดอะไรกับคนที่ขับรถโรงพยาบาล แต่ว่าน่าจะเป็นการกระจายเชื้อต่อๆกันมานะคะ ตอนนี้ก็เลยสั่งปิดโรงเรียนด่วนเลยค่ะ ส่วนที่อุตรดิตถ์นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีการแพร่ระบาดในโรงเรียนอนุบาลเช่นเดียวกันค่ะ ที่โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์แห่งที่1นะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ พบนักเรียนและผู้ปกครองติดเชื้อโควิด-19 เป็นกลุ่มก้อนแล้วกว่า 19 ราย แยกเป็นนักเรียน 15 รายค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองคนขับรถตู้ส่งนักเรียนอีก 4 รายนะคะ ตอนนี้ก็เร่งคัดกรองตรวจหาเชื้อให้กับคณะครูและนักเรียนกลุ่มเสี่ยงทั้ง 447 ราย พร้อมทั้งมีการคัดกรองสัมผัสเสี่ยงสูงเพื่อขอให้ ช่วยให้ความร่วมมือกันหน่อยนะคะในการกักตัว ทางโรงเรียนเนี่ยมีการประสานกับกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ เข้าไปฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็ระดมเจ้าหน้าที่ล้างทำความสะอาดทุกพื้นที่ของโรงเรียน ตอนนี้ก็ประกาศหยุดเรียนเป็นกรณีพิเศษ 3 วันนะคะ จะเปิดในวันที่
อืม
29 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ทางด้านของรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ค่ะ
นายสุภมิตรปานทูปค่ะ เปิดเผยบอกว่าจากการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยอมรับว่าอาคารเรียนของคลัสเตอร์ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่เนื่องจากว่าเป็นการนั่งเรียนใกล้ๆกันเลย แล้วก็จากสภาพห้องเรียนในระยะห่างของโต๊ะและเก้าอี้ แต่ละคนห่างกันไม่ถึง 1 เมตร ซึ่งก็ถือว่าบรรยากาศเนี่ยคับแคบอยู่เหมือนกัน เป็นการมาเรียนเต็มรูปแบบ 100% นะคะ ก็เลยทำให้มีโอกาสติดเชื้อได้อยู่ค่ะ จุดที่เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คืออาคารเรียนเนี่ยจุดพบผู้ติดเชื้อนะคะ มีจุดที่สัมผัสร่วมของนักเรียนก็คือราวบันได เพราะบันไดเนี่ยมีความชัน ดังนั้นเด็กๆขึ้นลงก็ต้องเกาะราวทุกคน รวมถึงประตูห้องเรียนเด็กๆต้องจับที่จับประตูเพื่อจะเปิดปิด รวมถึงตู้ทำน้ำเย็นด้วยค่ะ ดังนั้นก็ต้องทำความสะอาดจุดที่เป็นจุดสัมผัสร่วมอย่างน้อยเนี่ยทุก
อืม
2 ชั่วโมง และต้องให้เด็กล้างมือด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำ การแปรงฟันอะไรที่เด็กเขาต้องทำกันในโรงเรียนเนี่ยนะคะ ก็ให้เว้นระยะห่างทั้งหมดค่ะ รวมทั้งลดจำนวนนักเรียนด้วย แบ่งช่วงระยะเวลาการเรียนด้วยเพื่อที่จะไม่ให้หนาแน่นจนเกินไปนะคะ ทีนี้ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยตอนนี้เริ่มมีข่าวค่ะในโซเชียลนะคะ
ค่ะ
พบว่า มีผู้ติดเชื้อ ซึ่งยังไม่ได้รับการ confirm นะคะว่าเป็นข่าวจริง แต่ตอนนี้เป็นข่าวลือค่ะว่ามีการติดเชื้อจากคลัสเตอร์ร้านอาหารโซนกรูฟที่เซ็นทรัลเวิลด์หลายคนมากนะคะ
อืม อืม
แต่ก็ไม่ได้มีข่าวออกมาทางหน้าสื่อค่ะ หลายฝ่ายเนี่ยก็เลยตั้งคำถามเหมือนกันว่าเป็นห้างใหญ่หรือเปล่า ก็เลยปิดข่าวไม่ยอมออกมาเปิดเผยว่ามีคนติดเชื้อนะคะ ล่าสุดเนี่ยทางศูนย์การค้าก็เลยรีบออกมาชี้แจงค่ะ
ค่ะ
ผ่านทาง Facebook ของ Central World นะคะ ระบุว่าข่าวลือที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจ ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง และไม่มีการแจ้งกับผู้ติดเชื้ออย่างใด แต่อย่างใดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เบื้องต้นจากการตรวจ ATK ของพนักงานร้านค้าทุกร้านในรอบ 7 วันที่ผ่านมา ก็ยังไม่ได้พบว่ามีผู้ติดเชื้อนะคะ ในขณะที่เพจของร้าน Tapas Music Bar by Vaso ค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในร้านที่ตั้งอยู่ในโซน Groove เนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้ออกมาโพสต์เหมือนกันค่ะ ประกาศปิดให้บริการร้าน 3 วัน แต่สาเหตุเนี่ยเขาชี้แจงว่าเป็นเพียงเพื่อการจัดสถานที่และปรับปรุงให้เป็นไปตามข้อปฏิบัติและนโยบายของรัฐ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะว่าพบผู้ติดเชื้อหรือไม่แต่อย่างใดค่ะ บางส่วนก็เลยแสดงความคิดเห็นนะคะว่าอุ๊ยอาจจะเป็นร้านนี้หรือเปล่า หรือว่ามีการเกิดคลัสเตอร์จริงไหมนะคะ ถ้าจริงไม่จริงก็อาจจะอยากให้ออกมาชี้แจง หรือถ้าเป็นเรื่องจริงจริงๆเนี่ยก็ขอว่าอย่าปิดข่าวเลย เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่รู้ไม่ทราบนะคะ แล้วก็เผื่อไปทานแล้วมันอาจจะติดกลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ไปมากกว่านี้ค่ะ
อืมค่ะนี่นะคะก็เป็นเรื่องของคลัสเตอร์ต่างๆนะคะที่มีการ detect กันทั้งคลัสเตอร์จริงแล้วก็คลัสเตอร์ที่ยังเป็นข่าวลืออยู่เนาะทางนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะตอนนี้สถานการณ์โควิด-19 เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูยอดที่มีการรายงานประจำวันเนี่ยก็ถือว่ามันก็ยังทรงๆอยู่เนาะพี่กอย่ามันไม่ได้ถึงกับว่าดีขึ้นเลยซะทีเดียวเนาะเพราะฉะนั้น เป็นไปได้ก็ป้องกันตัวเองเสียดีกว่าที่จะติดโควิด-19 ค่ะ